สำหรับใครที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำเดือนนี้นะคะ ประจำวันที่ 13 ถึง 20 กุมภานี้นะ นะคะจะหยิบมาแบบสดๆเลยนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์โอ้โห ดีมากเลยอะ ค่ะ คนวันศุกร์นะ นี่ฉันจะเปิดมาสดๆเลยนะ คนเกิดวันศุกร์เป็นคนที่มีขึ้นนกฟินิกซ์นะ เป็นคนที่มีกำลังวังชานะ เป็นคนที่มีบุญบารมีเหมือนกันนะ เป็นคนที่มีบุญบารมีเก่าเหมือนกันนะ ขึ้นบุญบารมี แล้วก็ขึ้นพระศิวะ นะคะ ช่วงนี้ขึ้นกล้าหาญชาญชัยนะคะ ขึ้นพระศิวะแล้วก็พระโคนันทินะคะ ช่วงนี้เหมือนแบบดวงของเราอ่ะจะเป็นแบบปราบศัตรูหมู่มารหรือปราบสิ่งที่มองไม่เห็นได้นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ช่วงนี้นะ แล้วก็ขึ้นพี่นอบพี่เทาค่ะ ผู้ใหญ่จะเอ็นดูนะคะ ถ้าเกิดว่าได้เดินทางไกลนะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะ มีเกณฑ์ได้เดินทางไกล แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่จะรักใคร่เอ็นดูนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะ มีโชคนะคะ มีโชคขึ้นมา โอ้โห รื่นเริงบันเทิงใจ ขึ้นมาพระโคนันทินะคะ แล้วก็พระศิวะ ขึ้นมาเด่นชัดมาก แล้วก็ขึ้นพระแม่ลักษมีด้วย พระแม่สุรสวตี พระแม่อุมาเทวีด้วย คนที่เกิดวันศุกร์ช่วงเนี้ย จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์พวกเนี้ยจะเป็นพระศิวะ พระนารายณ์ พระแม่อุมา พระแม่สุรสวตี พระแม่ลักษมี คุ้มครองคนเกิดวันศุกร์ช่วงนี้ดวงดีมากนะคะ ขึ้นรื่นเริงบันเทิงใจจะได้เหมือนแบบ จะได้ไปที่ที่หนึ่งแล้วแบบมันมีความสุขมาก จะแฮปปี้มากนะคะ แล้วก็ขึ้นมาว่าอุปถัมภ์ค้ำชูค่ะ ขึ้นนะ ช่วงนี้จะมีคนมาอุปถัมภ์ค้ำชู เป็นดวงนารีอุปถัมภ์นะคะ นี่ขึ้นคู่ด้วย นะคะ แล้วก็คู่ คนวันศุกร์ใครที่มีคู่อยู่แล้วจะเป็นดวงนารีอุปถัมภ์เหมือนกับ เป็นดวงแบบ ผู้หญิงอ่ะ คนที่มีคู่อยู่แล้วอ่ะ ถ้าเป็นผู้ชายก็สลับกันนะคะ ก็คือแบบเหมือนเขาอุปถัมภ์ค้ำชูเราอะนะคะ ขึ้นมาอุปถัมภ์ค้ำชูนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อุปถัมภ์ค้ำชู การทำงานขยันหมั่นเพียร แต่ช่วงนี้หมดไฟ หมดไฟให้เติมพลังบุญค่ะ ให้ทำบุญเกี่ยวกับ เติมน้ำมันตะเกียง ทำบุญเกี่ยวกับ เติมน้ำมันตะเกียงนะคะ แล้วก็ถวายเทียนก็ได้ เป็นถวายเทียนคู่ก็ได้ แต่ที่แนะนำคือทำบุญเติมน้ำมันตะเกียง ถวายเทียนคู่ ใส่บาตรตอนเช้า หรือว่าไปทำบุญปกติ แต่ให้ทำบุญเกี่ยวกับเทียน เกี่ยวกับเทียน หรือไม่ก็นั่งกสิณไฟหน่อย นั่งสมาธิกับเพ่งไฟ เพ่งกสิณไฟ นะคะ เพ่งไฟแล้วก็กสิณพุทโธพุทโธอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อุทิศบุญกุศลให้กับตัวเรา แล้วก็ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวช่วงเนี้ยประสิทธิเยอะมาก ขึ้นพระโคนันทิ ขึ้น มีเกณฑ์จะได้บ้านได้รถได้อะไรบางอย่างนะ ได้บ้านได้รถ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพี่นอกพี่เทาโหขึ้นดีมากเลยคุณคนเกิดวันศุกร์ช่วงเนี้ยกำลังวังชาบุญบารมีเก่าของคุณกำลังมานะคะ ขึ้นบุญบารมีเก่าของคุณกำลังมา แล้วก็ ขึ้นแบบดีหมดเลยอะแล้วก็ขึ้นไพ่เทพ นะ ขึ้นไพ่เทพนะคะ ก็คือแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเยอะมากกล้าหาญชาญชัยด้วย ดวงคุณช่วงนี้แล้วก็นารีอุปถัมภ์นะคะ ช่วงนี้คู่คนมีคู่อยู่อ่ะจะดีมากคู่จะอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ เงินทองกำลังจะมาโชคลาภกำลังมา แล้วก็ใครอยากได้บ้านได้รถได้อะไรจะได้นะคะ มีเกณฑ์จะได้ ฟันธงค่ะทำบุญตามนี้นะคะ